คอนโดเนี้ยใกล้ห้าง Terminal 21 มาก ๆ เลยนะคะ ใกล้ตรงพัทยาบีชซึ่งคนกรุงเทพแล้วก็คนต่างชาติก็รู้จักกันดีเลยค่ะ
ในส่วนของเตียงนะคะ ทางโครงการเนี่ยก็ให้เป็นฐานเตียงขนาด 6 ฟุตเลยค่ะ
ห้องโซนห้องนั่งเล่นนะคะ คือทางโครงการเราอ่ะจะแถมเป็น sofa bed ให้1ตัว แล้วก็เป็นทีวี
เราได้แถมเป็น fully furnished นะคะ ใครที่ชอบ decorate นะคะ ชอบ built in อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเพิ่มเติมได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ พวกเราจาก D-LUCK Property เราจะพาท่านผู้ชมเข้ามาเยี่ยมชมโครงการ ONCE พัทยาค่ะ ซึ่งโครงการ ONCE พัทยาจะว้าวขนาดไหน เดี๋ยวเราพากันไปดูเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะสำหรับโครงการ ONCE พัทยานะคะ เป็นโครงการเพียงหนึ่งเดียวของเมืองพัทยานะคะ ที่อยู่ภายใต้คอนเซปต์ Urban Retreat ค่ะ เป็นคอนโดตึกสูง 32 ชั้นนะคะ มีเพียงแค่ 427 ยูนิตเท่านั้นเองนะคะ และอีกอย่างเป็นโครงการแบบ Premium Mixed Use เลยนะคะ เป็นเจ้าแรกของในเมืองพัทยาที่มีทั้งโรงแรมขนาดโรงแรมระดับ 4 ดาวนะคะ ภายใต้ชื่อ Hilton Garden Inn Pattaya City แล้วก็คอนโด ONCE พัทยา รวมถึง Community Mall นะคะ ในตัวส่วนของพื้นที่ทั้งหมดนะคะ ทั้งโรงแรมแล้วก็ Resident นะคะ แล้วก็รวมถึง Community Mall เนี่ยพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 4.5 ไร่นะคะ และอีกอย่างเนี่ยหน้ากว้างของโครงการก็มีถึง 115 เมตรเลยทีเดียวนะคะ ส่วนของโรงแรมนะคะ แล้วก็ Resident เนี่ยเรายังให้ Double Facility ให้กับทางลูกบ้านของ ONCE พัทยาด้วยนะคะ ก็คือว่าลูกบ้านของเราเนี่ยสามารถเข้าไปใช้ในส่วนของ Facility ของ โรงแรมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Community Mall Supermarket Rooftop Bar Retail Shop Concierge นะคะ แล้วก็ Onsen and Spa ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าทางเจ้าของโครงการเนี่ยได้นำตัวของแบรนด์ Onsen แล้วก็ Spa เนี่ยชั้นนำของเมืองไทยเข้ามาในส่วนของ Hilton Garden Inn พัทยาด้วย แต่ขออุบไว้ก่อนนะคะว่าเพราะว่าโครงการเนี่ยใกล้เสร็จแล้วนะคะ ซึ่งไตรมาส สุดท้ายของปีนะคะน่าจะพร้อมอยู่นะคะ ค่ะซึ่งในส่วนกลางของ ONCE พัทยานะคะ บอกเลยก็ไม่น้อยหน้ากับทางโรงแรมนะคะ โครงการของ ONCE พัทยาเนี่ย มีส่วนกลางค่อนข้างเยอะมากมายเลยทีเดียว เริ่มต้นตั้งแต่ชั้น1นะคะ ก็จะมีล็อบบี้ค่ะ ONCE Mall Bar ค่ะ ONCE Working Space ค่ะ แล้วก็ Semi Outdoor Lobby ค่ะสำหรับโครงการ ONCE พัทยานะคะ เราได้นำตัวนวัตกรรมใหม่ของที่เรียกว่า Touchless เนี่ยเข้ามาอยู่ติดตั้งในระบบในส่วนกลางของด้านล่าง เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะคะ เราก็เลยเน้นในเรื่องของสุขอนามัยอันดับต้นๆเลยนะคะ และอีกอย่างไม่ต้องห่วงนะคะว่าที่เนี่ยเรามีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ สังเกตที่เนี่ยจะมี ล็อบบี้อ่ะ2จุด ซึ่ง จุดแรกนะคะจะเป็น semi outdoor lobby เป็นล็อบบี้ที่แบบเหมือนกับว่าเรานัดใครหรือว่าเป็นเอเจนซี่หรือใครหรือ messenger หรือคนที่มาส่งของอะค่ะก่อนที่จะเข้าไปในส่วนของล็อบบี้ของส่วนกลางภายในตัวตึกนะคะ ทุกคนก็จะต้องเข้ามานั่งรอในส่วนของ semi outdoor lobby ก่อนนะคะ สำหรับในส่วนกลางของชั้นที่ 31 นะคะ จะมีในส่วนของโซนของสระว่ายน้ำซึ่งเป็น Infinity Edge Pool ค่ะนะคะ แล้วก็จะมีตัว Kids Club ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็น Sky Garden ค่ะ แล้วก็ชั้นสูงสุด Top Floor ชั้นที่ 32 จะมี Cloud Sunken นะคะ แล้วก็ Vanilla Sky Bar ค่ะ แล้วก็ Sky Gym ซึ่ง ในส่วนของส่วนกลางของ ONCE PATTAYA ที่เรียกว่า Vanilla Sky Bar เนี่ย ส่วนนี้เอ็มชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าเรามีบาร์เอาไว้ แล้วก็ทางลูกบ้านสามารถขึ้นมานะคะ เข้ามา ดื่มด่ำบรรยากาศในส่วนของวิวในเมืองพัทยา ในช่วงเทศกาลวันสำคัญสำคัญของเมืองพัทยาโดยเฉพาะงานแสดงพลุนานาชาตินะคะ แล้วก็ช่วงปีใหม่ค่ะสำหรับห้องขายนะคะที่เนี่ยเราเริ่มต้นอยู่ที่ชั้น 6 จนถึงที่ชั้น 30 ค่ะ แล้วก็แบ่ง type ห้องนะคะค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เริ่มต้นไซส์ STUDIO เนี่ยเรามีเริ่มต้นตั้งแต่ ไซส์ขนาด 28 ตารางเมตรค่ะ เป็นไซส์ STUDIO นะคะ one bedroom ค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 34 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็ two bedroom เนี่ย two bedroom มี 2 option นะคะ two bedroom แล้วก็ one bathroom นะคะ เริ่มต้นขนาดอยู่ที่ประมาณ 52 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็ two bedroom two bathroom นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 59-60 ตารางเมตรค่ะ และที่นี่นะคะเรามีห้องพิเศษ special ออกมาด้วยนะคะ เป็นแบบ one bedroom เป็น super one bed ค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 56 ตารางเมตรนะคะสำหรับใครที่ชอบ one bedroom นะคะ ไซส์ใหญ่ area living room กว้างๆนะคะ แล้วก็ในโซนของห้องครัวใหญ่ๆเนี่ยบอกเลยนะคะว่าห้อง type เนี้ย super one bedroom น่าสนใจมากค่ะ และ สุดท้ายนะคะเป็น special ห้องที่นี่นะคะ มีตอนนี้เหลือเพียงแค่ ห้องเดียวค่ะ เป็นห้องเพนท์เฮาส์นะคะ อยู่ที่ชั้น 30 ค่ะ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 118 ตารางเมตรค่ะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ บอกเลยนะคะว่าห้องเพนท์เฮาส์ที่นี่เนี่ยขายดีมาก แล้วก็เหลือเพียงแค่ยูนิตเดียวเท่านั้นชั้นที่ 30 นะคะ ถ้าใครสนใจก็อย่าพลาดนะคะสำหรับห้องขายที่นี่บอกเลยนะคะว่าว้าวมากๆเลยจ้า
สวัสดีค่ะ ตูนจาก D-LUCK Property นะคะ ตอนนี้นะคะตูนก็อยู่ที่โครงการวันพัทยาค่ะ วันนี้ตูนก็จะพาทุกท่านนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมห้องตัวอย่างห้อง STUDIO นะคะ ไซส์ 28 ตารางเมตรกันค่ะ ตัวประตูของห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว digital door lock ให้ค่ะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะมีในส่วนของตู้เก็บรองเท้านะคะ ที่ทางโครงการเนี่ยให้มาเยอะมากๆค่ะ ตั้งแต่พื้นนะคะจนถึงเพดานเลยค่ะ นี่ และตรงนี้นะคะในโซนของห้องครัวนะคะ ก็จะ built-in มาแบบนี้เลยค่ะ แถมโครงการนะคะก็ให้ตัวเครื่องใช้ไฟฟ้ามาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นไมโครเวฟ hood นะคะ ทางโครงการก็ให้ค่ะ ฝั่งขวามือของตูนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องน้ำค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าห้องน้ำที่นี่นะคะ ค่อนข้างใหญ่มากๆค่ะ ในส่วนของห้องน้ำที่นี่นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าค่อนข้างกว้างโปร่งโล่งมากๆค่ะ และในส่วนของอ่างล้างหน้านะคะ อ่างล้างมือเนี่ยตรงเนี้ยก็คือมีพื้นที่ที่วางของเนี่ยเยอะมากๆ และตัวกระจกนะคะที่ เหมาะสำหรับสาวๆทุกท่านค่ะ ที่แต่งหน้านะคะ เพราะไฟสวยมากๆที่นี่สามารถกดเปิดปิดไฟตรงนี้ได้ด้วยค่ะ ถัดเข้ามานะคะก็จะเป็นในส่วนของ ตัวของ rain shower นะคะ ที่นี่เนี่ยก็จะแบ่งเป็นโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกนะคะ ที่จะมีกระจกกั้นกลางแบบนี้ค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะเข้าไปในตัวห้องนอนนะคะ ก็จะมีกระจกบานเลื่อนแบบนี้ค่ะ ที่สามารถกั้นความเป็นส่วนตัวกั้นกลิ่นจากในห้องครัวนะคะ เข้าไปยังห้องนอนค่ะ เข้ามานะคะ ฝั่งซ้ายมือของตูเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ มาพร้อมกับเก้าอี้2ตัวแบบนี้เลยค่ะ ถัดเข้ามานะคะก็จะมี เป็นส่วนของ built-in ตรงนี้นะคะ ซึ่งทางโครงการเนี่ยก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับลูกค้านะคะ ห้องขายจริงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ผนังพื้นเรียบนะคะ ติดวอลเปเปอร์ให้ค่ะ มีทีวีขนาดใหญ่ให้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีชั้นวางทีวีให้อีกด้วยค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องสำอางนะคะ ที่มาพร้อมกับกระจกบานใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะฝังไฟไว้ข้างในด้วยนะคะ สามารถเห็นได้เลยว่าเราจะต้องการชุดไหนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะทางโครงการเนี่ยก็ได้ built-in ให้มาเป็นตัวอย่างให้กับลูกค้านะคะ ที่ ไม่รู้ว่า ใช้พื้นที่ตรงนี้ทำอะไรนะคะ ก็สามารถ built-in เป็นแบบนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของเตียงนะคะ ทางโครงการเนี่ยก็ให้เป็นฐานเตียงขนาด 6 ฟุตเลยค่ะ มาพร้อมกับ โต๊ะหัวเตียงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถัดเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเจอกับตัว Daybed นะคะ ตรงนี้ขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ ทางโครงการก็ให้นะคะ และห้องนะคะก็จะมาพร้อมกับตัวผ้าม่านนะคะ ที่ทางโครงการเนี่ยติดเอาไว้ให้ค่ะ แล้วก็ตัว wallpaper ด้วยนะคะ ต่อไปเนี่ยเราไปดูตรงระเบียงกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของตัวระเบียงนะคะ ทางโครงการเนี่ยก็ให้พื้นที่ใช้สอยมาค่อนข้างเยอะค่อนข้างกว้างมากๆค่ะ โดยโครงการนะคะก็แถมพื้นที่มาให้เพิ่มอีกค่ะ โดยพื้นที่ตรงนี้นะคะ ทางโครงการเนี่ยก็ไม่ได้คิดค่าบริการอะไรเพิ่มเติม ค่าส่วนกลางก็ไม่ต้องเสียด้วยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ไปดูห้องตัวอย่าง one bed กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เอจากบริษัท D-LUCK Property นะคะ วันนี้เอจะพาทุกท่านมาดูห้อง one bedroom one bathroom นะคะของโครงการวันพัทยานะคะ ห้องหนึ่งห้องนอนของโครงการวันพัทยานะคะ จะมีขนาด 34 ถึง 34.8 ตารางเมตรนะคะ ห้องจะเป็นห้องไซส์นี้ทั้งหมดเลยค่ะ ประตูของห้อง one bedroom นะคะ ก็จะเป็น digital door lock นะคะ เราจะมีแบบนี้ให้ทุกห้อง แล้วก็ด้านนี้จะเป็นชั้นวางรองเท้านะคะ ก็มันจะมีหลาย ๆ ชั้น แล้วจะมีชั้นล่างกับด้านบน ด้านบนก็คือเราสามารถจะวางพวกกระเป๋าสิ่งของต่าง ๆ ไว้ได้เลยค่ะ ส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นโซนของครัวนะคะ ครัว built-in เราก็จะ built-in ให้แบบนี้เลย ก็จะมีทั้ง sink มีทั้งเคาน์เตอร์ แล้วก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เป็นบางอย่างนะคะ ก็จะเป็นไมโครเวฟแล้วก็ตู้เย็น แล้วจะเป็นเตาไฟฟ้าค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ ก็จะมีโต๊ะทานข้าวไซส์ขนาดพอดี ก็คือเหมาะสำหรับ2ท่าน ก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เออยู่ในห้องโซนห้องนั่งเล่นนะคะ คือทางโครงการเราอ่ะจะแถมเป็น sofa bed ให้ 1 ตัว แล้วก็เป็นทีวีให้ 1 เครื่องนะคะ แล้วก็จะเป็นชั้นวางทีวีค่ะ ส่วนผนังเราที่เราทำให้ก็จะเป็นผนังฉาบเรียบนะคะ แล้วก็ปูด้วยวอลเปเปอร์ ส่วนที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยคือเราสร้างเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกค้าดูว่าแบบถ้าสมมติว่าลูกค้าซื้อไปสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับห้อง one bed นะคะ เราจะมีประตูบานสไลด์แบบนี้เพื่อกั้นข้างนอกกับข้างในเพื่อความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ในห้องนอนนะคะ เราจะมีเป็นฐานเตียงนอนไซส์ 6 ฟุตให้ค่ะ แล้วก็จะมี daybed ให้ 1 ตัว ก็เราสามารถนั่งเล่นนอนเล่นแล้วก็ดูวิวด้านนอกได้เลยค่ะ แล้วก็มีชั้นวางหัวเตียงให้นะคะ ต่อไปจะเป็นโซนตู้เสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเอจะพาไปดูตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้ามันจะมีขนาดใหญ่กว่าห้อง STUDIO มากเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราจะอยู่ในโซนห้องแต่งตัวนะคะ เราจะมีเป็นตู้เสื้อผ้าให้2ด้านเลยนะคะ เหมาะกับคุณผู้หญิงมากๆเลย เพราะว่าสามารถจุเสื้อผ้าได้เยอะมากๆค่ะ แล้วเวลาเราเปิดตู้เสื้อผ้านะคะ ไฟก็จะติดแบบนี้เลย ทั้ง2ด้านเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เอจะอยู่ในโซนของห้องน้ำนะคะ ก็คือสุขภัณฑ์ที่ลูกค้าเห็นตอนนี้ก็คือ จะได้ทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนกระจกก็จะเป็นกระจกเซ็นเซอร์ ก็คือเวลาเราสามารถเปิดปิดไฟตรงนี้ได้เลยค่ะ ห้องน้ำของเรานะคะ จะมีขนาดที่กว้างกว่าคอนโดทั่วๆไปเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าเข้ามาดูจะรู้สึกเลยว่ามันไม่อึดอัดอย่างแน่นอน ระเบียงของห้อง one bedroom นะคะ จะเป็นระเบียงที่ค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะ ด้านนี้ที่ลูกค้าเห็นก็คือเราจะไม่ได้คิดในค่าส่วนกลางเพิ่มนะคะ เราจะคิดแค่โซนที่ลูกค้าใช้งานจริงก็คือด้านนี้นะคะ ส่วนด้านหลังที่ลูกค้าเห็นตอนนี้ก็คือเป็นตัวอาคาร ตัวตึกนะคะ ตอนนี้คือในส่วนของโครงสร้างเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือโครงการ พร้อมย้ายเข้าในเดือนธันวาคมปีนี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจห้องก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวห้องต่อไปจะเป็นห้อง2ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวพี่เอมมี่นะคะ จะพาลูกค้าเข้าไปดูนะคะ
ค่ะในส่วนตรงนี้นะคะเอมก็อยู่ในห้อง 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำของโครงการ ONCE พัทยานะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะเป็นห้อง 2 ห้องนอนไทป์ใหญ่ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเริ่มต้นอยู่ที่ 60 ตารางเมตรค่ะ และอีกอย่างห้องในส่วนของ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ เป็นห้องไซส์ใหญ่แล้วมีขนาดค่อนข้างใหญ่โดยเฉพาะห้องครัวนะคะ เราแบ่งเป็น section เลยเข้ามาเราจะเจอในส่วนของห้องครัว ซึ่งเราบิวให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันด้วยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวค่ะ ก็นั่งได้อยู่ที่ประมาณ 4 ที่นั่งนะคะ เดินถัดมานะคะก็จะเจอในส่วนของห้องนั่งเล่นค่ะ บอกเลยนะคะห้องนั่งเล่นตรงนี้น่ะค่อนข้างกว้างนะคะ อยากจะบอกนะคะว่าห้อง เนี้ยเป็นห้องตัวอย่าง ซึ่งโครงการนะคะเราได้แถมเป็น fully furnished นะคะ ใครที่ชอบ decorate นะคะ ชอบ built in อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเพิ่มเติมได้ ซึ่งโครงการอ่ะเราจะแบ่งแบบเป็นให้ลูกค้าเลือกนะคะในการออกแบบตกแต่งห้องเองด้วย ซึ่งโครงการเนี่ยเรา build เป็นแบบ fully furnished นะคะ ผ้าม่านกับวอลเปเปอร์อันนี้เราแถมให้ แต่ในเรื่องของส่วน decorate ต่างๆที่เห็นในห้องตัวอย่างอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกและเพิ่มเติมสีสันเองได้ค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ เอ็นจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูในส่วนของห้องนอนค่ะ ห้องนอนไซส์2ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ที่นี่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ตรงนี้เอ็มก็จะยืนอยู่จุด ในส่วนของใกล้ๆบานกระจกนะคะ ตรงจุดตรงนี้ยังมี area ที่เราสามารถบิวเป็นแบบโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ หรือ อย่างของเอมนะคะ ก็อยากจะทำในโซนของตรงนี้เป็นโซนทำงานนะคะ แล้วถัดมาก็อาจจะเพิ่มเป็นเตียง daybed อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้ดูวิวทะเล หรือก็วิว ช่วงค่ำคืนของเมืองพัทยาค่ะ เตียงก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ถ้าเห็นใครเห็นบานกระจกตรงนี้ทางลูกบ้านนะคะ ก็สามารถ แจ้งทางโครงการนะคะ ให้เปลี่ยนก็ได้ ถ้าใครที่อยากจะเอา ทีวีนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนบานกระจกออกเนี้ยตรงนี้ออกนะคะ ก็สามารถทำเป็น ผนังฉาบเรียบเพิ่มได้ค่ะ และในส่วนของ ตรงนี้นะคะจะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่ง ห้องน้ำที่ค่อนข้างกว้างและใหญ่จริงๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น1ห้องนอนอีกห้องนอน1นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ซึ่ง2ห้องนอน2ห้องน้ำเนี่ยก็เหมาะกับแบบ ลูกค้าลูกบ้านที่อยู่กันประมาณครอบครัว3คนหรือว่า4คนนะคะ เตียงตรงนี้ก็จะเป็นเตียงประมาณ queen size ค่ะ ก็ประมาณ5ฟุตนะคะ แล้วก็ ตรงเนี้ย นะคะ เราก็สามารถบิวเพิ่มเป็นแบบ โต๊ะ กันบ้านโต๊ะทำงานนะคะ ให้เด็กๆให้น้องๆก็ได้ค่ะ หรือจะตรงนี้ก็จะเป็นบิวในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ ก็ได้นะคะ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นแบบโซนของห้องน้ำรับแขกนะคะ เข้ามาเนี่ยก็จะเจอแบบ เครื่องซักผ้าสังเกตนะคะว่าที่เนี่ยเรา decorate นะคะแล้วก็เพิ่มในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกสบายในห้องนะคะตรงนี้เราก็แถมตัวเครื่องซักผ้าแล้วก็ เครื่องอบผ้าให้ด้วยถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำแยกโซนแห้งโซนเปียกได้ชัดเจนเลยค่ะค่อนข้างกว้างเลยนะคะคุ้มจริงๆสำหรับ2ห้องนอน2ห้องน้ำที่นี่ค่ะ สำหรับ2ห้องนอน2ห้องน้ำไซส์นี้นะคะก็เป็นไซส์ขนาดใหญ่นะคะเรายังมีใช้อีกใช้หนึ่งนะคะเป็น2ห้องนอน1ห้องน้ำขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ52ตารางเมตรด้วยนะคะก็ราคา drop แล้วก็ราคาย่อมเยาแล้วก็วิวก็จะเป็นวิวอีกวิวหนึ่งนะคะถ้าหากว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับโครงการ ONCE พัทยานะคะในมุมมองของเอมบอกเลยนะคะว่าโครงการนี้นะคะเป็นคอนโดที่ตั้งค่อนข้างเป็นทำเลศักยภาพนะคะแล้วก็น่าลงทุนมากๆในเมืองของพัทยาค่ะและอีกอย่างเนี่ยทางเข้าของคอนโดนะคะถนนเส้นหลักนะคะในการเข้ามาของโครงการนะคะก็ค่อนข้างง่ายนะคะจุดเด่นของตึกนะคะก็เห็นเด่นชัดค่ะสำหรับใครที่เข้ามาจากกรุงเทพนะคะลงมาตรงมอเตอร์เวย์สาย 7 ค่ะเลี้ยวขวานะคะขึ้นไปทางโซนพัทยาเหนือก็จะเห็นตึกคอนโด ONCE พัทยาอยู่แล้วนะคะบอกเลยนะคะว่าคอนโดเนี้ยใกล้ห้าง Terminal 21 มากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างอ่ะใกล้ตรงพัทยาบีชซึ่งคนกรุงเทพแล้วก็คนต่างชาติก็รู้จักกันดีเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยาก เก็บเอาไว้ครอบครองนะคะเอ็มบอกเลยนะคะว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยซึ่งโซนตรงนี้นะคะ เหมาะกับการลงทุนปล่อยเช่าลูกบ้านหรือลูกค้าที่เข้ามาหาเช่าพักที่นี่นะคะก็ค่อนข้างจะเป็นลูกค้า corporate แน่นอนนะคะสำหรับเรทค่าเช่าก็หรือว่าคนที่หาเช่าเนี่ยก็เรทที่นี่ได้ค่อนข้างสูงแล้วก็ระยะยาวค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ ค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการ rare item มากๆเลยนะคะที่โครงการ ONCE พัทยาอีกอย่างนะคะโครงการ ONCE พัทยาเนี่ยเน้นเลยนะคะเรื่องการบริหารการจัดการดูแล after service นะคะและที่สำคัญใครนะคะที่สนใจโครงการนี้เนี่ยเรามอบสิทธิประโยชน์ให้กับลูกค้านะคะเรามอบการันตีค่าเช่าให้กับคุณลูกค้าน่ะ 6% นาน 3 ปีเลยนะคะไม่ต้องห่วงนะคะว่าใครจะดูแลการหาผู้เช่าให้บอกเลยนะคะว่าโซนตรงนี้หาผู้เช่าได้ง่ายๆเราถึงการันตีค่าเช่าให้ลูกค้านะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการดูรายการเราย้อนหลังนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube Channel ของเรา D-LUCK Property นะคะหรือจะกดติดตามแฟนเพจของเราได้นะคะ D-LUCK Property Condo Investment in Pattaya ค่ะ และอีกอย่างนะคะ ใครที่อยากจะฝากเช่าหรือฝากขายคอนโดที่พัทยานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ สามารถเข้ามาทักที่ LINE แอดสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ที่ LINE แอด ID ของบริษัทเรานะคะ เราก็วางไว้อยู่ในช่อง Channel ของเรานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ วันนี้เอ็มก็ขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ